ความในตอนที่แล้วที่ฝั่งเมลอนสามารถจัดการหุ่นยนต์ของฝั่งข้าวโพดได้ ภาคต่อเอ้ยต้องขอบคุณเองมากเลยที่ไปบอกว่ามันกระบุกมาวันนี้ตั้งแต่ไม่ต้องเลยมา หุ่นยนต์นะ ตอนนี้เราเป็นพันธมิตรกันแล้วใช่
เจ้า เพลงกระบี่รัตติกาลระยะประชิดชุดนี้ เจ้าสำนักสอนข้าหมดแล้ว
ได้ที่ยินดีมากที่เขาเลือกกับฝั่งเมลอน อ๋อดี
10 ปีก็ยังเทียบข้าไม่ติด
ฉันยินดีมากเลยที่นายเข้ารวมฝั่งเมลอนน่ะ โอ้ย
ศิษย์พี่
ทักจะได้สู้แทบไม่ได้เลย
ท่านอย่าได้อาจขาดซากไม่เปลี่ยนเลยนะ ข้ามอบตัวใส่ข้างใน
ขนาดไอ้ข้าวโพดสู้ไม่ได้เดี๋ยวข้าวโพดประเทศเล็กกว่าหน่อยนะ
นิ่งลงสั้นนิ่งลง
ไม่บอกกับสันดานเจ้า
นะ
ศิษย์พี่ชมเกินไปแล้ว
ไอ้ข้าวโพดแล้วพันธมิตรของมันมีใครมั่งอะ มีไอ้เปิ้ลด้วย
ข้าเคยเป็นเจ้าสำนักน้อย
งานนี้เปิ้ลไม่มาหรอกทำไม มันไม่ต้องมา ลบเท่าไหร่อ๋อ
สดใสข้างใน
เดิมทีข้าเป็นทาสของพวกเศรษฐี
ไอ้ยันพูดอะไรกับกูมากรู้สึกแปลกๆไปดีกว่า
บ้านอยู่ใกล้ๆชายทะเล พ่อแม่ของข้าต้องออกทะเลเพื่อเก็บไข่มุกให้กับขุนนาง แต่ทักษะก็สืบทอดมาหลายรุ่น
ลอยละลิ้วว้ายบินดีๆบินดีๆ
ก็มีโจรกลุ่มหนึ่งฆ่าพ่อแม่ข้าตาย
บินเอ้ยหุ่น
แล้วจับข้าไปบังคับให้ข้าเป็นขอทาน
เอ้ย
แต่โชคยังดี
กูไม่ใช่หุ่นยนต์นะมันแค่
เจ้าสำนักปรากฏตัวขึ้นช่วยข้า
คนใส่ชุดเกราะ
เขาได้รับข้าเป็นศิษย์และถ่ายทอดวรยุทธ์ให้
ไอรอนแมนเฉยๆ บินไปเลยไอรอนแมนฉัน
ข้าสาบานจะตอบแทนบุญคุณเขา ข้าจึงเดินทางไปศึกล่าฟ้าเขียวเพื่อหาของล้ำค่าให้เขา
แนว บินท้าแบกนะมึงเนี่ย มันจะส่งเขาหน่อยไปสตูโก้
จริงเหรอ ศิษย์พี่มีทักษะในการกินอย่างไวดีมาก
อู้ตก
ข้ากลั้นหายใจใต้น้ำได้5 วัน กินกุ้งปลาเป็นอาหาร
โอ้โหกั้นหายใจใต้น้ำได้ 5 วัน
อยู่ร่วมกับสัตว์พืชที่อยู่ในเขตเดียวกันได้
เวอร์มาก
เฮ้ยเหม่งอะเวอร์มากเลย
ในยุคของสัตว์เวทนั้น
นี่เหม่งยังได้ยินด้วยเหรอเนี่ย
ข้าเคยเข้าลองยุทธของราชนี
ดังขนาดนี้
เพื่อหายาวิเศษและเวทมนต์ให้เจ้า
มาแล้ว
ในครั้งหนึ่ง
ขาหัก
ข้าเดินทางไปสู่ท้องทะเล
ดับก็ดับดับ
เพื่อขโมยอาวุธวิเศษให้ท่านเจ้าสำนักจนเกือบถูกสำนักโลหิตฆ่า ตอนนั้นเขารับปากว่าจะให้ข้าเป็นเจ้าสำนัก และแต่งงานกับกูเหอ ในตอนนั้นข้าดีใจมาก คิดมาตลอดว่าคำพูดของท่านเจ้าสำนักช่างศักดิ์สิทธิ์ ฉะนั้น ข้าจึงเสี่ยงชีวิตหาของล้ำค่าให้เขาอีก แล้วหลังจากนั้นเขาว่ายังไงบ้าง
มาแตะมาดับ
หลังจากนั้นเขาก็มารับเจ้า
อื่น
เขาเห็นว่าเจ้ามีประโยชน์กับเขามากกว่าข้า
เว้ย ไม่เสียงอะไรข้างหลังวะ
เพราะงั้นเขาเลยเฉือนหัวข้าทิ้ง
แกะ
ข้าเคยคิดว่า ถ้าหาของล้ำค่ายิ่งกว่าได้ ข้าอาจจะยังพอมีหวังบ้าง แต่ผิดถนัด ที่แท้ก็
เฮ้ย
ในสายตาของ ข้าไม่มีวันเป็นผู้สืบทอดของเขาได้
ก็ปรับไปเก่งเขา
เจออยู่ตรงสอนอแถวๆช่องไงผมขับรถมาเหมือนกัน
ตายซะ เป็นหุ่นยนต์เปิด กูตายง่ายหรอก
ติดไฟแดงเจอกัน
เพราะว่ารถจานตุ๋ยเปล่าวะเห็นข้างหลังเขาเขา 9
จะมาสู้คือแกแต่แกชอบสู้ก็ทำให้ฉันตายซะ
902 ทะเบียน
เฮือ
ตอนนี้ข้าเป็นศิษย์สำนักหลวงอีกแล้ว
เพราะว่าผมเปลี่ยนรถใหม่ไง
ข้าไม่ใช่เจ้าชีวิตตัวเองอีก
เอา
ผมเปลี่ยนรถใหม่จานตุ๋ยออกยังวะ
เอื้อล้มไป
ยังออกแล้วออกแล้ว
ข้าจะ
แทงแม่ง คือ
ก็มานั่งอยู่นอนด้วยกัน
คอ มันก็เลย
มีจิ้งจอกน้อยอย่างเจ้าอยู่ด้วย
กูโดนหักคอมัน
ช่างน่าสนใจขึ้น
มาก็เป็นหมอแต่กูสู้ได้มาสิวะปัง ก่อนนะ
พาเขาไปคุย
ปังไม่ตาย
นั่งแล้วไม่คุยแล้วต่อไป
งั้น ปังไม่
ไม่มา
นั่ง
ไม่มา
ขังขังแค่พอ
ไม่
งั้น
อาจารย์พูดคุย
ก็ปังไม่ตาย
พอที่
สงสัยต้องใส่สิ่งนี้อะไรอะ
ข้าจะไม่พึ่งพา
เด็กเขียนแบบ
ไม่แต่เขาอยากมาไหมแหละ
ถือซะว่า
ไม่รอให้
มันเจอกู
ให้โอกาสนะ
อะไรเนี่ย
ลองคิดดู
หันแม่ง
อะไรก็โทรมา
เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวผมโทรมา
เป็นหุ่นยนต์กูตัดได้นะมันมาสิวะ ใส่ชุดเกราะกูตัดนั่นกูตัดได้นะเราสาเต็มตัวเลย มันแกไปจากไหนมันก็ตาย
ให้อาจารย์ดูว่าเขา
นี่
มา
ตัด ตัดผ่าน ไป
มาถึงวิ่งแม่คอย ขับรถมาเดียวตลาดซื้อของ แล้วพี่อ้วนก็ขับรถไปตลาดเองก็ได้เหมือนกัน30 โลไปซื้อของ ซื้อของตลาดไทยก็เก่ง